การผสานสไตล์ดนตรีที่หลากหลายทั้งพังก์ ฟังก์ โซลและสกา ทำให้ Fishbone วงร็อกจากลอสแองเจลิสมีแฟนเพลงชมการแสดงแน่นขนาดแทบทุกรอบ
How are we gonna follow this?
แต่การแสดงที่ฟิลาเดลเฟียเมื่อปี สองพันสิบ อาจไม่คุ้มกับรายได้จากค่าตั๋ว เมื่อถูกศาลปรับเป็นเงินเกือบ หนึ่งล้านสี่แสน ดอลลาร์ เป็นค่าเสียหายให้กับหญิงสาวคนหนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บ หลังนักร้องนำของวงกระโดดลงจากเวทีมากระแทกจนกระโหลกร้าว ศาลรัฐเพนซิลเวเนียพิจารณาคดีว่า นอกจากแองเจโลมัวนักร้องนำของวง จะไม่ช่วยเหลือแฟนเพลงที่ได้รับบาดเจ็บแล้ว เขายังคงกระโดดจากเวทีโดยไม่เตือนแฟนเพลงล่วงหน้าต่อไป ซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่าการแสดงเสี่ยงอันตรายจะต้องเรียกรถพยาบาลอยู่บ่อยๆ ศาลจึงปรับเงินเพื่อเป็นค่ารักษาพยาบาลและค่าทำขวัญให้ผู้บาดเจ็บเป็นเงินประมาณ สี่สิบสี่ ล้านบาท
Spaceship and astronauts, uh...
Stage diving หรือการกระโดดจากเวที เป็นส่วนหนึ่งของการแสดงที่อยู่คู่กับวงการพังและเมทัลมาอย่างยาวนาน โดยมีอิกกี้ป๊อป ร็อกสตาร์คนดังเป็นต้นแบบของการ Stage diving ตั้งแต่ยุค เจ็ดสิบ แต่ไม่กี่ปีมานี้มีการฟ้องร้องศิลปินบ่อยครั้ง เช่นครั้งที่ Skrillex ดีเจคนดังถูกกล่าวหาว่าเป็นต้นเหตุให้แฟนเพลงสาวเส้นเลือดในสมองอุดตันจากการ Stage diving ของเขา หรือครั้งที่มิเกลนักร้องดัง พลาดจากการกระโดดจากเวทีคนละฝั่งในงาน Billboard Music Awards จนเท้าไปโดนแฟนเพลงหญิงคนหนึ่งได้รับบาดเจ็บทางศีรษะ
The rapper wrote on his Facebook page that he was super sorry for what he did and that
ส่วนแรปเปอร์จอ ร์จวัสกี้ก็ออกมาขอโทษเนื่องมาจากการกระโดดจากที่สูงถึง สามสิบ ฟุต ระหว่างการแสดงในลอนดอน จนทำให้เจ้าตัวและ
mostly okay because a couple of people in the crowd broke his fall.
แฟนเพลงสองราย ได้รับบาดเจ็บ บางครั้ง Stage diving ก็เป็นเหตุให้ถึงแก่ชีวิต เมื่อแฟนเพลงคนหนึ่งขึ้นไป Stage diving ระหว่างการแสดงของวง Suicidal Tendencies แต่พลาดท่าเมื่อผู้ชมด้านล่างรับตัวเขาไม่ทัน ขณะที่ชาล ส์เฮดอนนักร้องนำวงอูเอเลอร์ Swimming Pool
De beelden van het incident blijven verbazen. Na het optreden in de dancehall speurt zanger Charles Haddon plots terug het podium op en springt hij met de voeten vooruit het publiek in, op het meisje.
ตัดสินใจฆ่าตัว ตายด้วยการกระโดดจาก เสาส่งสัญญาณ ด้านหลังเวที จากความเสียใจที่เป็นต้น เหตุให้เด็กหญิงบาด เจ็บสาหัส จากการ Stage diving ของตน ส่วนแรนดี้ไบรท์นักร้องนำวง Lamb of God ถูกจับกุมในข้อหาฆาตกรรมที่สาธารณรัฐเช็ก เมื่ออัยการชี้ว่าเขาเป็นต้นเหตุให้แฟนเพลงคนหนึ่งต้องเสียชีวิต เพราะถูกเขาจับเหวี่ยงตกเวที ซึ่งภายหลังศาลพิจารณาว่าเป็นความผิดของหน่วยรักษาความปลอดภัยและผู้จัด แต่นักร้องดังก็มีส่วนรับผิดชอบต่อการสูญเสียครั้งนั้นเช่นกัน